สวัสดีครับผมก็วันนี้พบกับหมอหนึ่งอีกครั้งนะครับก็วันนี้เราเป็นการตอบคำถามนะครับคำถามที่ยอดฮิตยอดนิยมมากที่คนสงสัยตลอดนะครับไม่ว่าจะกี่ครั้งที่เข้าไปใน Google ก็จะเจอนะครับก็จะมีคำถามเยอะมากเลยหลังเสริมจมูกไปแล้วทานไก่ได้ไหมทานไข่ได้ไหมทานปลาได้ไหมทานทุเรียนได้ไหมวันนี้เราก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับผมว่าหลังเสริมจมูกไปแล้วครับห้ามทานอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือเรื่องอาหารทะเลนะครับผมที่ให้งดเรื่องพวกอาหารทะเลเพราะว่ามีโซเดียมหรือว่าเกลือค่อนข้างเยอะเวลาทานเข้าไปจะเป็นการที่จะไปดึงน้ำในร่างกายทำให้มีอาการบวมขึ้นได้ครับ ข้อ2ก็จะเป็นเรื่องอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับผม
แล้วถ้าแซลมอนเราเอามาแบบกริลไว้นิดๆอย่างนี้ได้ไหมคะหมอ
ก็ไม่ได้เหมือนกันเพื่อจมูกความปลอดภัยมะม่วงดิบได้ครับอันนั้น
มะม่วงดิบ
<laughs> คนละอย่าง อันดับ3ก็จะเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็เรื่องบุหรี่ด้วยนะครับน้อยที่สุดเท่าที่จะได้ถ้าหยุดได้ก็จะดีที่สุดเลยครับเพราะว่าเพื่อการหายของแผลด้วยครับ
แอลกอฮอล์เจลก็ไม่ควรทาน
อันนั้นไม่ควรครับอันนั้นจะต้องไปโรงพยาบาล <laughs> อันดับ4ก็จะเป็นพวกยาหรือว่าวิตามินบางชนิดอย่างเช่นวิตามิน E ใบแปะก๊วยน้ำมันตับปลาหรือน้ำมันทุกกลุ่มนะครับผมไม่ใช่น้ำมันพืชนะครับผมเป็นน้ำมันอาหารเสริมนะครับจะมีผลกับเรื่องการแข็งตัวของเลือดอาจจะทำให้การบวมยืดเวลาไปนานกว่าเดิม
วิตามินซีได้ใช่ไหมครับ
วิตามินซีได้ครับข้อ5ก็จะเป็นของหมักดองของแสลง
ของหมักดองเช่นอะไรบ้างครับคุณหมอ
ปลาร้าละกันนะครับที่พบบ่อยหรือว่ามะม่วงดองอย่างนั้นนะครับผมอันนั้นก็จะมีเกลือค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็อันดับ6ก็จะเป็นอาหารพวกรสจัดที่จะทำให้น้ำมูกไหลน้ำตาไหลแต่ถ้าเราเป็นคนที่กินอาหารรสจัดแล้วน้ำมูกไม่ไหลน้ำตาไม่ไหลก็ทานได้ครับ
ปลาร้า คือจะกินยังไงก็ได้อย่าน้ำตาไหลก็แล้วกัน
ใช่ ใช่อย่าน้ำมูกไหลน้ำมูกไหล
แสดงว่าห้ามอกหักด้วยน้ำตาไหล
อกหักได้ครับแต่น้ำมูกอย่าไหลนะครับ <laughs> ไหลได้แต่น้ำตา โอเค ซึ่งระยะเวลาของ6ข้อที่หมอพูดไปนะครับงดอย่างน้อยก็คือ1เดือนนะครับส่วนอาหารอย่างอื่นนะครับที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม6ข้อนี้สามารถที่จะทานได้ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรยังไงก็พยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อตัวเราเองนะครับเพื่อผลการรักษาและความสวยของทุกคนนะครับผมยังไงหมอฝากไว้เท่านี้แต่ถ้ามีคำถามสงสัยยังไงทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับอกหักได้เสียใจได้น้ำตาไหลได้นะครับแต่น้ำมูกห้ามไหล